ครับ
นะคะ
แต่ถ้าทุกของก็เพิ่มมาขี่ได้
เพิ่มได้ค่ะเราปรับได้ตลอดเวลามีทุกของบ่อยไหมคะ
ก็มันจะมีของบ่อยไหมก็เป็นพวกเอกสารทั่วไปอะครับ
เอกสารหนักไหมประมาณสักกี่กิโลคะ
เอกสารทั่วไปของพนักงานเนี่ยครับไม่มีเยอะ
ไม่เยอะเนาะ
จะทุกปะทุกหนักๆเป็น
บางที
บางครั้งเพื่อพวกชุดพนักงาน
เราก็ลองถ้ารู้สึกว่าท้ายมันเบาไปเราก็ค่อยเพิ่มได้แต่ถ้าเราชอบนี้ใช้ได้เลย
ครับ
บางทีกุ้งไปอุทัยกุ้งยังใช้อย่างนี้เลยนะ มีของบรรทุกด้วย300โล500โล โอเคไหม
โอเคครับ
มันจะนุ่มสบาย
ใช่ของเก่ามันจะมี
มันจะมีอยู่มีนิดนึงเพราะว่าข้างหน้ามันเดิมอยู่ตอนนั้นใส่คู่หลังไปนานยังคะ
นิดนึง ใช่ 2 ปีแล้วครับ
2 ปีใส่คู่หลังไปวันนี้มาเติมคู่หน้านะคะ แต่อาการร่อนเนี่ยหายไปตั้งแต่เติมคู่หลังไปแล้วนะคะ
ใช่ใช่
เวลาเข้าอะไรเนี่ยมันหักโยกเนี่ยมันง่าย เดี๋ยวต่อไปตัวนี้เราก็ค่อยมาเติมซับแรงกระแทกหลังทีละนิด
อ๋อครับ
ซับแรงกระแทกหลังในเวลาที่ตกหลุมจะนุ่มนวลขึ้นอีกเพราะว่ามันลดแรงดิ่งของแหนบ
อ๋อ
ค่ะ ส่วน balance arm หลังจะทำให้ท้ายแน่นขึ้นแต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งความขืนนะคะเพราะว่า
ตัวสีฟ้าใช่ไหมครับ
อันนั้นซับแรงกระแทกหลัง
อ่า
ถ้า balance arm ก็คือเหมือนกันโคลงแต่กันโคลงของเราจะเป็นสูตรเฉพาะ
ครับ
ที่ว่า
อ๋อ
แน่นแต่ไม่แข็งไม่ขืน
ครับ
นะคะ วันนี้มาเติมโช้คหน้านี่มีความรู้สึกอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกไหมคะ
นิ่มกว่าเดิมเยอะเลยครับ
นุ่มกว่าเดิมคือมันไม่แข็งเนาะแล้วมันก็
ใช่ ไม่แข็ง
นุ่มแต่หนึบด้วย
ใช่ ใช่
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราทำทดสอบโดยตรงก่อนที่จะซื้อ Revo มา เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นี่เขาเรียกว่าถามกันได้ทุกเรื่องเดี๋ยวเรายูเทิร์นนี่ดีกว่าไปเส้นพนัสเลยค่ะ ตอนนี้ถนนคอนกรีตของเราก็เรียบไปแล้วนะคะ
แล้วหลังที่เฮียเขาเติมในตัวให้ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
เช็คหมดเลยค่ะไหนๆเข้ามาเนี่ยเช็คหมดเลยนะคะ
เช็คให้หมด ครับ เพราะว่าเฮียบอกว่า6 เดือนมาทีนึงผมไม่ได้มาเลย
ปีหนึ่งก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆสักปีหนึ่งอยู่ไกลไหมคะ
อยู่ระยองครับ
ระยองคืออย่างน้อยสักปีหนึ่งนะคะ
ครับ
ปีหนึ่งก็มาเจอกัน แต่แมสอย่างนี้โอเคนะที่นี่ตอนนี้ก็ให้เปลี่ยนใส่แมสอย่างนี้หมดเลยเพราะว่ามันมิดชิด
ครับ
คือที่นี่จะมีระบบป้องกันเยอะนิดนึงเนาะ อย่างห้องที่พักอยู่แกก็โหเต็มระบบอะโอโซนเต็มระบบเลย
ครับ
แล้วก็ในนั้นก็มีเครื่อง UVC ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
มีประจุลบด้วยนะ มี HEPA เยอะมาก
เราขึ้นเราตรงไปเลย
เดี๋ยวเราออกซ้ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปออกเส้นพนัสกันค่ะมาเส้นไหนคะ
มาเส้น ที่จะไปวัดหลวงพ่อครับขึ้นมอเตอร์เวย์มา
อ๋อ โอเคค่ะ ที่นี่ขนาดน้ำในห้องน้ำยังเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อหมดเลยค่ะ
ที่ซ้ายนะครับ
เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆได้เลยค่ะเลือกเลนได้ก่อนตอนนี้เราจะไปถึงสี่แยกนู้นแล้วเราค่อยเลี้ยวซ้าย อย่างลูกค้าเรานะใครมาทีเนี้ยตอนนี้เราให้เปลี่ยนเป็นแมสอย่างนี้หมดเลย คือลงทุนซื้อแมสไว้เลยนะแล้วให้เปลี่ยนเลย
อ๋อ ครับ
คือเราเอาความปลอดภัยอันดับสูงสุด
คือแม่นี้มันมีชิดกว่า
มิดชิดค่ะ เพราะว่ามันมีรูโหว่มีอะไรเงี้ยไม่ได้
คอสะพาน คอสะพานก็ไม่โดด
ไม่โดดแล้วเนาะ
แต่ตอนข้างหน้ามันโดด
ค่ะ ตอนนี้หายหมดแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปลองคอสะพานที่สูงกว่านี้ คราวนี้เราดูว่าเอ๊ะเราหน้าเราปรับ4หลังเราปรับ3เนี่ยมันนุ่มลงมาอยู่ไหมเราอยากจะรู้ว่ามันอยู่เหมือนเดิมไหมนะ
ผมเคยปรับไปสามรอบเลย
ค่ะ
แต่ตอนนั้นหน้ามันเป็นหน้าเดิม
แต่เมื่อก่อนหน้ามันเป็นหน้าเดิมไงคือเมื่อก่อนเราต้องใช้สีเพราะว่าข้างหน้ามันไม่แข็งแรงเราต้องส่งกำลังโช้คหลังมาช่วยหน้าแต่ตอนนี้หน้าเราแข็งแรงละ
อ่ะใช่ ครับ
อันนี้ถ้ามีซับแรงกระแทกหลังอีกตัวนึงนี่กริปเลย เดี๋ยวเราเตรียมเข้าซ้ายไว้ค่ะ
เอาข้างหน้าใส่แรงแทกตอนที่เปลี่ยนช่วงหลังไปอ่ะ
อ๋อค่ะ เหลือซับหลัง
ใช่
เหลือซับหลัง ซับหลังนี้บางคนคิดว่ามีผลนะเป็นคนละคันได้อีกคันเหมือนกัน คือเราเนี่ยชอบแบบซื้อของมาแล้วก็มานั่งทดสอบมานั่งดัดแปลง
ครับ
จนได้เป็นสูตรของตัวเองอะค่ะ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อที่นู่นใส่ก็ได้ที่นี่ใส่ก็ได้บางคนเจอใน Lazada ไงปรากฏว่าใส่ออกมาแล้วไม่เหมือนกัน คือเราเอามาลื้อไงคะ
รูปแบบมันคล้ายกัน
รูปแบบมันคล้ายกันเราก็ซื้อเข้ามานั่นแหละค่ะซื้อมาเราก็เอามาลื้อเอามาทำใหม่
เออ
ไอการลื้อไอทำใหม่เนี่ยทำหมดเยอะ แต่ถามว่าซื้อมาถั่วกันสมมติว่าถั่วกันสัก300 500เนี่ยซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้คือทิ้งเลยนะ
ใช่
เอาชัวร์ สวัสดีค่ะป้าป๋าน่ารักมากป๋ามาเชียร์ตลอดเลย
เป็นโครงหลังชุดเท่าไหร่อ่ะ
5,500ค่ะ
3,500
ซับแรงกระแทกหลัง
รวม
3,800
เบ็ดเสร็จก็เตรียมเงินมา10,000
พอค่ะ
ใส่ใส่ให้ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่อยๆขยับทีละนิดเราก็จะรู้สึกว่า feel มันต่างไป
ใช่
เติมทุกครั้งเดี๋ยวเราลองไปตามแมวเลยค่ะตามแมวขวามือ ได้ยินเสียง
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะขับง่ายปกติเลย
ใช่
ค่ะ
ง่ายกว่าเดิมเลยแต่ก่อนหน้ามันจะไว
แต่ ปกตินี่เราจะเป็นคนที่ขับรถนี่ประมาณไหนนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ปกติจะขับอยู่ประมาณ120แต่ถ้ารีบๆอย่างวันเนี้ยมาก็104
120 อ๋อรีบมาก็104เราปรับตามอารมณ์เราได้เลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้ถนนนี่ รถเยอะจัง จริงๆก็อยากให้ได้ใช้ลองใช้ความเร็วเหมือนกันนะ คือรถเวลาวิ่งเร็วกับวิ่งช้ามันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่อันเนี้ยคือ เราปรับข้างหลังเป็น3เนี่ยเพราะเรายังไม่มีซับแรงกระแทกหลังมันได้เรื่องความนุ่มนวลมากขึ้นใช่ไหมนุ่มกว่าหน้าอีกตอนเนี้ย
ครับ ใช่
เนี่ยแต่หน้าแน่นเลย แต่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วก็จะโอเค
เดี๋ยวลองหาแล้วลองผมกลับบ้านกัน
ค่ะ
ความเร็วก็น่าจะได้
คือเราก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหนหน้าสี่หลังสี่ถ้าเราปรับหลังเป็นสี่เนี่ย จะรู้สึกว่าหน้านี่นุ่มนะ
อ่า
ตอนนี้เราปรับหลังเป็น3หรือว่าเราจะลองปรับหน้าเป็น3ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราใช้แค่ประมาณเนี้ย3 ขึ้นไป
อ๋อ 3กับ4
3 4เนี่ยลองเลือกใช้ดูว่าชอบแบบไหน แล้วตอนนี้ความรู้สึกเป็นไง
โอเคกว่าเดิมครับ
โอเคนะมันรู้สึกว่ามันกระชับอะ
โอเค ใช่
แล้วมันง่าย
มันแน่นเออ แล้วมันนิ่มกว่าเดิมด้วย
นุ่มกว่าเดิมด้วย
ใช่ แต่ก่อนหน้ามันจะ ให้ตัว
ข้างหน้ามันแข็งเพราะข้างหน้าตอนนั้นมันยังไม่ได้ทำ
ครับ
อย่างซับแรงกระแทกหลังอะสมมติว่าพอเราใส่ซับแรงกระแทกหลังเราใส่ balance arm ใช่ไหม คือต่อให้เราใช้เบอร์4มันก็ไม่แข็งนะเพราะเวลาตกหลุมไอ้ตัวซับแรงกระแทกหลังมันช่วยด้วย
พอดีแล้วปีนึงครับจะเข้ามาใส่
ค่ะ
ชุดหลัง
ครบรอบพอดีเลย ไอ้ลูกอมซิงที่กุ้งแจกเนี่ยซื้อติดบ้านไว้นะคะเวลาไปไหนเนี่ยให้อมไว้ที่คอตลอดเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเผื่อเราเจอเล็ดลอดหรืออะไรเงี้ยมันจะเกาะคอเราไม่ได้
อ๋อ อ๋อมันช่วยได้ด้วยใช่ไหม
โอ้โหได้เลยค่ะนี่คือหมอแนะนำเลยค่ะ ซิงค์เป็นแร่ธาตุสังกะสีมันฆ่าไวรัส มันทำให้ไวรัสแตกตัวไม่ได้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเกาะมันแตกตัวที่คอเราไม่ได้มันเกาะคอเราไม่ได้มันจะลงปอดไม่ได้ คือมันถูกฆ่าตั้งแต่ด่านนี้เราต้องสร้างด่านให้มันหลายๆอันคือ
ครับ
แมสเราเนี่ยเป๊ะละแมสเรา100% แต่เราก็กันอีก ซื้อติดไปเลยที่นี่ก็ยกลังเลยค่ะแล้วลูกค้าคนไหนมาเราให้อมหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่มีใครแพร่เชื้อให้ใครได้เลย
อ๋อครับ
กันหมดเลยค่ะ คือชั่วโมงนี้ทุกคนต้องยอมลงทุน
ผมซื้อแมสแบบเนี้ย
อ๋อ
เยอะมาก
ซื้อไว้เท่าไหร่คะ
ผมซื้อมา50แพ็คได้มั้ง
อ๋อกุ้งซื้อทิ้ง300แพ็คอะ
ผมซื้อ
ของเราเราให้ลูกน้องใช้ด้วยไง
อ๋อ
ตอนนั้นซื้อตกกี่บาทไม่รู้
ซื้อถ้าซื้อ25แพ็คขึ้นไปตกแพ็คละ18 บาท
อ๋อเหรอเออถูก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 โอเคอย่างเงี้ยคุ้มซื้อไปเลย สมัยนี้มันถูกละไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับเมื่อก่อนแพ็คละ50
ใช่ 50แล้วก็มา40แล้วก็มา3แพ็คร้อยเนาะก็ค่อยๆลงตอนนี้เขาก็ยังขายกันละ25
60 ครับ
25 บาท 4แพ็คร้อยอะไรเงี้ยทั่วไปอะนะถ้าเราไม่ได้ซื้อแบบเยอะๆอะนะ
บางที่ บางที่ ครับ ถ้าซื้อชิ้นเดียวแพ็คละ35 บาท
อ่ะ353แพ็คร้อยอะเขาจะอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องซื้อเยอะถึงได้ราคาส่ง ซื้อไปเถอะค่ะมาอยู่กับเราอีกนานแล้วมันไม่เสีย
ฉีดวัคซีนมายังครับ
อ่าวัคซีนก็รอคิวอยู่
ผมฉีดมาแล้ว
ฉีดแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้
ยืดเลย
ยูเทิร์น วัคซีนน่ะเขาเรียกว่าเวลาถ้าเรา บังเอิญไปติดหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้ อัตราการเสียชีวิตน้อยลง อ่า
แต่ผมฉีดเข็มแรกเข็มที่สองยังไม่ได้ฉีด
แต่ แต่แต่ทำ แต่ ยังติดได้อยู่นะ
ครับ
ติดได้ปกติเหมือนพวกเรานี่แหละเพียงแต่ว่าก็มีภูมิในระดับหนึ่งที่ว่า แทนที่จะแบบสมมติบางคนแบบหัวใจล้มเหลวเราก็ยังไม่ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย ยังสู้ได้มีตัวสู้
อ๋อ ผมฉีดเข็มที่สองวันที่2 กันยา
ปัญญาคือด้วยตัวกุ้งเองเนี่ยได้ดูแลสุขภาพตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำอาหารเองอะไรเองหมดเลยระบบภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติกุ้งเยอะมาก กุ้งก็เลยว่าคือคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ทำแบบเราเนี่ยให้เขาไปก่อนเลย คือของเรานี่ภูมิคุ้มกันล้นนะเช็คภูมิมาด้วย คือกุ้งเรียนรู้เรื่องระบบของอาหารเรื่องสมุนไพรมาเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถหยิบและใช้ได้หมดเลย
อ๋อ
คือในทุกมื้อของอาหารของเราอ่ะเป็นยาเลยในตัว
ครับ
เราก็เลยรอดค่อนข้างจะรอดจากตรงนี้
สมุนไพรไทยเรานี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสมุนไพรไทยเอาง่ายๆอ่ะดูอย่างเรือนจำอ่ะ เรือนจำล่ะเห็นไหมเรือนจำทั่วประเทศคนที่นักโทษอ่ะไม่ได้ไปรักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
พอนักโทษหนึ่งคนต้องมีผู้คุม4 คนเอาผู้คุมที่ไหน
ใช่
อย่างฉะเชิงเทราเนี่ยติดแทบจะ100% 2,000นี่ติดกันหมดเลย หมดเลยแหละ
มันนักโทษนะ
ใช่อะนักโทษอ่ะเรือนจำทั่วประเทศเนี่ยติดโควิดกันหมด แล้วถามว่าทำไมในเรือนจำอ่ะทำไมไม่ค่อยมีคนตาย บางที2,000มีตายคนเดียว ฟ้าทลายโจรนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ามาโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แพทย์แผนไทยเข้านะคะ
ใช้ฟ้าทะลายโจรนี้ ก็ได้
ถูกต้องค่ะฟ้าทลายโจรจริงๆก็ทำมาตั้งแต่ก่อนรอบแรกแล้วได้ เพียงแต่ว่าคือ คนไม่ค่อยเข้าใจกัน ต้องใช้ให้เป็น ฟ้าทลายโจรกระชายพวกนี้ใช้ได้นะคะไม่ใช่แค่มีสองอย่างนี้นะ เขาเรียกอะไรคนโบราณเรียกยาห้ารากอะจันทลีลาอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ ตำราของไทยโบราณหรือว่าจะมียาหอมอยู่สองชนิดอย่างเช่น อะไรนะอะไรโกดๆเนี่ย ยาหอมมีทั้งหมด4ตำรานะ ใช้ได้อยู่2ตำราที่สามารถแก้โควิดได้ด้วย ถ้าเราศึกษาแล้วเรากลับว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าตัวไหนจะใช้อะไรนะ ตอนนี้โอเคกว่าตอนมาเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ เราเข้าโค้งเมื่อกี้
เข้าโค้งฟินเลยเดี๋ยวเราพอลงสะพานนั้นแล้วเราลูดซ้ายได้นี่แบบฟินเลย แต่ว่าอนาคตเราอาจจะต้องเพิ่มมาตรการเรื่องของแว่นตาเข้ามาด้วยนะ
หน้ากาก
แว่นอะค่ะ
ไปชิวครับ
เป็นชิวก็ได้หรือเป็นแว่นตาแบบที่กุ้งใส่ก็ได้
อ๋อครับ
กันคือเนื้อเยื่อตามันอ่อนไงถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นบางสายพันธุ์เนี่ย ก็ต้องกันเอาไว้ว่า อาจจะต้องเป็นคนติดแว่นสักพักหนึ่ง กุ้งก็พยายามเมื่อก่อนเป็นคนที่ใส่แว่นไม่ได้ก็ พยายามที่จะฝึกให้มันชินค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ให้10 ล้อเขาวิ่งฝ่าไปค่ะแล้วเราก็จะอยู่ซ้ายขอหลบมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแล้วเราจะได้ลูดได้ ใช่ไหมคือปกติถ้าลูดอย่างนี้เนี่ยมันสั่นสะเทือน
ใช่
ทั้งคันเลย แต่อันนี้คือนี่เลยค่ะ หลุมซ้ายหลุมขวาแต่เราไปได้ชิวๆ ประคองพวงมาลัยสบายไหมคะ
นิ่งนะครับ
มีดึงมีอะไรไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีดึงเลยเนาะ
ทุกทีถ้าไปเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป๋ครับ
โอ้ อ๋อทุกทีถ้าเป็นอย่างนี้มันจะสะบัดเลยเป๋เลย
ใช่มันจะเป๋นะครับ
อันนี้ง่าย คือเราเวลานึกอยากจะลงก็ลงอยากขึ้นก็ขึ้นได้เลยนะซึ่งปกตินี้รถทั่วไปจะต้องย่อง
ใช่
ต้องใช้คำว่าย่องลงแล้วย่องขึ้นเพราะไม่งั้นท้ายสะบัดนะคะ
ใช่
อันนี้คือชิวๆรู้ว่ามีหลุมแหละแต่รู้ว่าข้างล่างทำงานข้างบนเราก็ยังนั่งสบายอยู่นะคะ อ๋อยาหอมชื่อว่านวโกฏ ใครไป search ยาโบราณนะยาห้ารากจันทลีลาประสาทจันแดงอะไรพวกนี้ช่วยได้ แล้วสามารถกินระยะยาวได้ด้วย ถ้าฟ้าทลายโจรได้ไหมได้แต่ต้องกินเยอะแล้วระยะสั้น
เอากินต่อเนื่องไม่ได้ครับ
ไม่เกิน7 วัน
อ๋อกินได้อ่า
เราต้องสลับเพราะมันเย็นเกินไป
อ๋อ
เย็นจัด แล้วก็ถ้ากระชายก็จะร้อนจัด อย่างเงี้ยต้องกินสลับกันสมมติคนละอาทิตย์ก็ได้อาทิตย์นี้ฟ้าทะลายโจรอาทิตย์หน้ากระชายอย่างเงี้ยได้หรือว่า2 วันสลับกันไปอย่างละ2 วันก็ได้เพื่อปรับธาตุไม่ให้เยอะเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป
อ๋อ
แต่ถ้าคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้เป็นยาตำรับ
แล้วที่เป็นแคปซูลครับ
นั่นแหละค่ะ
คือให้กินแค่อาทิตย์เดียว
มี ถูกต้องไม่เกิน7 วันนะคะ จริงๆสลับกันก็ได้อันนี้2อันนี้3 วันนี้3 วัน กระชายกับฟ้าทะลายโจรต้องกินสลับกัน
อ๋อ
คือถามว่าถ้ามันเย็นไปเลยร่างกายเย็นเกินดีไหมก็ไม่ดีนะเลือดหมุนเวียนไม่ดีนะ
ครับ
เย็นเกินปอดชื้นได้อะแต่ถ้าร้อนเกินนี่ก็ร้อนในค่ะ
อืม
ผมเผิมแข็งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินก็เรียกว่าสมุนไพรเขาไม่เรียกว่ายานะฟ้าทะลายโจรเรียกว่าสมุนไพร
ครับ
คือคนโบราณเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินอะไรที่เป็นเดี่ยวๆถ้ากินเดี่ยวๆแต่บางทีกลัวเผลอไงกินนานนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวร่างกายมันก็เรียกปรับต้องปรับเป็นอะ เหมือนคนขับรถเกียร์ออโต้อะกับขับรถธรรมดาคนที่กินฟ้าทะลายโจรหรือกิน
ครับ
กระชายอ่ะเหมือนคนขับรถเกียร์ manual ที่ต้องควบคุมเองเป็น
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่กินยาเป็นตำรับอย่างที่คุณบอกว่ายาจันทลีลายาห้าราก ประสาทจันแดงอะไรพวกนี้เป็นยาตำรับที่แบบว่าคุณกินไปยาวๆคุณไม่ต้องคิดเลยเลยเพราะว่าเขา balance ให้คุณหมดแล้ว
อ๋อ
มีการดับพิษตัวนั้นดับพิษตัวนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเงี้ยก็ ไป search คำว่ายาห้ารากก็ได้มันจะมีชื่อหลายชื่อนะ
ครับ
พิมพ์คำว่ายาห้ารากไปแล้วมากินกินได้ยาว ยาวเลย
อ๋อ
อย่างนี้ง่ายเป็นระบบภูมิคุ้มกันเลยค่ะ คือถ้าเรามีความรู้พวกนี้เราจะไม่กลัวไงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้ปุ๊บเราจะตกใจ
ครับ เพราะว่าเห็นพี่ชายซื้อมาให้พ่อกินแต่ไม่รู้พ่อกินยังไงไง ฟ้าทะลายโจร
ต้องดูตามธาตุด้วยต้องดูว่าอย่างเช่นคนเราเนี่ยธาตุความเย็นความร้อนแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
สังเกตว่าบางคนร้อนหน่อยง่ายอันนั้นคือไฟธาตุเขาเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ก็กินฟ้าทะลายโจร ได้ แต่ก็ต้องมีสลับกันอาจบางคนอาจจะกินฟ้าทะลายโจร4 วันแล้วมากินกระชาย2 วัน เพราะว่าร่างกายเขารับเย็นได้มากกว่าร้อนอย่างเงี้ยก็ได้ สังเกตว่าอย่าให้ร่างกายร้อนเกินแล้วก็เย็นเกินถ้าเย็นเกินจะเป็นยังไงหรอเย็นเกินมันก็จะเหนื่อยๆเอื่อยๆเหมือนเลือดเนื้ออะเราจะรู้อยู่นะแต่ถ้าร้อนเกินรู้สึกว่าผมจะแข็ง
ครับ ครับ
ผมตั้งร้อนในปากแห้งอันเนี้ยเริ่มร้อนเกินแล้วก็ให้มาปรับเย็น
อ๋อ
ถ้าช่วงแล้วการกินฟ้าทะลายโจรหรือกระชายเนี่ย เขาขอให้มีกระสายยาระหว่างวันก็คือพวกน้ำมะกรูดหรือน้ำมะนาว ถึงจะได้ผลดี
ครับ
เรียกกระสายยา มันจะทำให้ ดีมากขึ้น เพราะว่าอะไรคนที่กินฟ้าทะลายโจรเนี่ยถ้ากินเยอะๆใช่ไหม มันจะมีไอเนี้ยเสลด มันเย็นจัดไงปอดมันชื้นมันจะมีเสลดมันก็จะมีมะกรูดหรือมะนาวเนี่ยค่ะช่วยกัดเสลดนะคะ แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อในตัวน้ำมะกรูดจะเป็นยาฆ่าเชื้อได้ดีกว่าน้ำมะนาวนะคะแต่บางคนหาไม่ได้หรือบางคนไม่ชอบก็ นั่นแหละ ใช้น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะก็อัตราส่วนที่ให้ง่ายๆเลยก็คือหรือขวดลิตรครึ่งอะนะลิตรครึ่งเนี่ย ใช้น้ำมะนาว200ซีซี แล้วก็น้ำผึ้ง250แล้วก็เติมน้ำสะอาดเนี่ยให้เต็มถึง 1,500 ซีซี
ครับ
จะได้น้ำมะนาวที่อร่อยแล้วก็ทำเสร็จเก็บใส่ตู้เย็นไม่กินก็ได้
ครับ
ทีนี้จะมีสูตรเยอะนิดนึง ช่างที่นี่ก็กินทั้งวันละค่ะ ชอบตกลงว่าชอบแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
กุ้งปรับแบบเดาใจให้
แบบนี้แหละครับ
แต่ว่าการปรับเองเป็นแล้วเนาะ
ครับปรับเองไปแล้ว แต่ถ้าผมทุกเยอะๆผมก็จะปรับแต่ก่อนใช้สี่ข้างหลังครับถ้าทุกเยอะอย่างมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ค่ะ
ผมปรับไปห้าได้ไหม
สีจริงๆจริงๆแล้วสีพวงมาลัยเอก็มันทุกมอเตอร์ไซค์ได้นะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ ดูว่าท้ายแกว่งไหม
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ถ้าท้ายไม่แขวกก็ไม่ต้องปรับ
ใช่มันทุกก็สามารถนุ่มสบายได้ค่ะ มอเตอร์ไซค์มันจะกี่โลเอง มันไม่กี่โล
ผมกลัว ผมกลัวมันมีปัญหาไงก็
ไม่มีกระโชกเอาความรู้สึกเราเป็นหลัก
เลยลองปรับ ใช่ครับอ๋อความรู้สึกเราเวลา
ท้ายไม่แฝงท้ายไม่กระแทกจบแล้ว
ถ้า อ๋อ
ค่ะ
ถ้ามันหนักแล้วมันมีการกระแทกก็ไปปรับให้มัน
ถ้าเรารู้สึกว่ามันกระแทกหรือท้ายเราย้วยท้ายเราแกว่งแล้วเราค่อยปรับขึ้น
เพิ่มขึ้น ถ้าเราอยู่ได้ อืม
แค่นั้นนะคะ นั้นมอไซค์คันเดียวนี่ โอเบอร์นี่ยังได้เลยชิว สี่ก็เหลือหลายแล้ว
ครับ ตอนไหน
เข้าได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาอาจจะตรวจงานกันอีกรอบ คือของเราโชคดีว่าทุกคนที่มาที่เนี้ยป้องกันตัวเองดีมาก มิดชิดกันทุกคน เป็นไงวันนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ หอบตัวกรองก่อน
ผมบอกเลย
เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันค่ะกับคันนี้นะคะ Vigo Prerunner นะคะใส่โช้คซับแทงคู่หลังเนี้ยไปเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ ใส่ไปเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วก็วันนี้มาเติมคู่หน้านะคะ วันนี้มาเติมคู่หน้าคันนี้มีโช้คคู่หน้าแล้วก็โช้คคู่หลังซับแรงกระแทกหน้า ซับแรงกระแทกหลังกับ balance arm ยังไม่ใส่เราจะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ มา test feel กันนะคะคันนี้ก็โอเคนุ่มนวลขึ้นอีกนะคะเพราะตอนนั้นตอนที่ยังไม่เปลี่ยนโช้คหน้าเนี่ย มันก็ยังได้รับความกระเทือนจากข้างหน้านะคะแต่ดีขึ้นคืออาการเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนที่ใส่แค่โช้คหลังไปเนี่ยอาการร่อนของ Toyota หายไปแล้วนุ่มนวลขึ้นแล้วนะคะแต่คราวนี้อยากฟินเหมือนข้างหลังนะก็คือวันนี้ใส่ซับแทงคู่หน้าไปด้วยนะคะ นี่ วันนี้เราจะค่อนข้างแบบ เพิ่มอุปกรณ์คือแว่นตาละนะ ก็คือจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากมายนะแต่ว่า เขาเรียกว่าการ safety ตัวเองดีที่สุดเพราะว่าเวลาที่เรา test รถอะ มันหนึ่งอยู่ใกล้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็มีเรื่องของความพร้อมก็คือ หนึ่ง น้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อโรคที่คอนะคะสองมีอมลูกอมซิงค์ มีอมลูกอมซิงค์เนี่ยจะช่วยให้ไวรัสไม่สามารถเกาะคอได้แล้วก็ ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วเราก็ยังมีตัวกรอง UVC เนี่ยที่จะ ช่วยฆ่าไวรัสโดยตรงด้วยนะคะ คือทั้งเราและลูกค้าเนี่ยก็จะทำเหมือนกันนะคะคือที่นี่จะมีกฎกติกากันนิดนึงนะคะทุกคนก็คือเพื่อความปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็ มี Fortuner นะคะแล้วก็ตอนบ่ายเราจะเจอกันกับ Revo นะคะ ตอนนี้เวลาที่เรา นัดลูกค้าเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยจากข้างหลังคุณก็จะแบบ รถไม่เยอะนะคะข้างนู้นเสร็จ1คันแล้วก็เรื่องนี้เหลืออีก1คันก็คือทุกคนจะต้องมีระยะที่ปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัยแค่2เมตรหรือเมตรหนึ่งปลอดภัยทีเป็น5เมตร10เมตรเลยค่ะนะคะคือเรื่องของความปลอดภัยนี่คือ ขอเข้มๆกันนิดนึงนะคะยกระดับเขาเรียกยกกาดสูงสุดนะคะ ตอนนี้ใครที่จะเข้ารับบริการก็ขอให้โทรนัดล่วงหน้านะคะแล้วกุ้งจะจัดเรื่องของระบบความปลอดภัยให้นะคะ คือทำรถให้ดีด้วยแต่ทุกคนจะต้องปลอดภัยด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอเบรกก่อนนะคะแล้วเจอกันในช่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ